สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมจะพาไปทำ Achievement นิทานสุดเก่าแก่นะครับ นี่นะความสำเร็จนี้เลย นิทานสุดเก่าแก่ ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นความลับสุดท้ายของ เสียงของแมลงก็ได้เนาะ เพราะว่า เงื่อนไขการทำ Achievement เนี่ย เพื่อนๆจะต้องเก็บแมลงให้ครบทุกแมปเลยนะ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าจะต้องทุกแมปไหมอะแต่ว่า ที่แน่ๆเพื่อนๆจะต้องเก็บ แมลงของแมปนี้ให้ครบนะครับ เนี่ยซากศูนย์ไกลเวลานะครับ เก็บให้ครบเลยนะ แล้วก็ทำ Achievement ความลับของเสียงแมลงด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทำคลิปมาให้แล้วแหละ ก็อย่าลืมไปย้อนทำกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเก็บแมลงในแบบนี้ครบแล้วทั้งหมด 20 ตัวนะครับ แล้วก็ ทำ Achievement ความลับของเสียงแมลงของแบบนี้แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปไปตรงจุดนี้นะครับ นี่นะวาร์ปมาได้เลย ซึ่งหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย เราจะสามารถเข้าห้องข้างหน้าได้นะ นี่นะครับ ก็คือจุดที่มันจะมีกล่องให้เราแหละ ตอนเราทำ Achievement สำเร็จเนาะ เราสามารถเข้าไปได้ครับ นี่ หลังจากที่เราเข้ามาแล้ว มันก็จะเป็นห้องโทรทัศน์เนาะ ห้องที่เราถูกไลกัสแยกออกมาครับ เนี่ยก็จะมีข้อความขึ้นเนาะ ก็คือจะเป็นห้องที่เหล่าแมลงรวมตัวกันอยู่นะครับ เห็นไหมมีแมลงหลายๆตัวเลยเนาะ ที่เราเคยเก็บมาทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่แพท 3.0 เลยยัน 3.7 นะ ก็คือมีทุกตัวเลยเนี่ย ทุกแบบ เห็นไหมเขาก็จะขอบคุณเราเนาะ เขาก็จะขอบคุณเราแบบเนี่ยในที่สุดก็มาถึงที่นี่แล้วอะไรเงี้ย เห็นไหม เขาก็จะคอยขอบคุณเราครับผม ซึ่งเมื่อสุดปลายเนี่ย สุดปลายทางนะครับ เราจะสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เนาะ มันจะมีหน้าจอประหลาดขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีเงาของไลกัสนะ เห็นไหมตามค่าผู้เดินทาง คือมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องยิบย่อยเนาะ ซึ่งเราถ้าเกิดเรามีไอเทมชิ้นเนี้ย เราจะสามารถจบ Achievement นี้ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับคนที่มีแล้วอ่ะ ก็สามารถกดส่งได้เลยนะ ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ผมจะขึ้น code ไว้ให้นะ ในหน้าจอนะครับ แล้วก็ข้างใต้ description นะ ผมก็จะใส่ code ไว้ให้ ซึ่ง code เนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า code เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง โดยที่มาที่ไปนะครับ ก็จะอยู่ใน map ออกเฮมาเมืองศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์นะครับ ก็คือ code เนี่ยเราจะใส่ได้ตั้งแต่ patch 3.4 แล้วครับ ก็คือสำหรับใครที่เก็บแมลงตั้งแต่ patch 3.0 จนถึง 3.4 เราก็จะได้ code นี้มาแล้วเนาะ ซึ่งมันจะเป็น puzzle คำใบ้ตรงเนี่ยแหละครับ นี่นะ ตรงที่เราแมลงเขารวมกันเนี่ย คือมันจะเป็นรูปเหมือนอีโมจิอะอีโมจิของแมลงอะเรียงกันครับ แล้วมันก็จะเป็น puzzle ของมันเนาะ แล้วก็จะได้เป็น code ที่ผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะ ไปก่อ ซึ่งเราก็จะได้ไอเทมชิ้นนี้มาครับ นี่นะ เราจะได้ไอเทมชิ้นนี้มา ตัวแปรวีรชนเนี่ย เขาจะส่งมาทางจดหมาย คือผมไม่มั่นใจว่ามีจดหมายมันอยู่ไหมอะแต่ คือมันน่าจะ นี่ไง ครับผมนี่ไง แมลงผู้สร้าง คือหลังจากเราใส่ code ไปแล้ว เราก็จะได้ อันนี้มาเนาะ เห็นไหม นี่ครับผม เราจะได้อันนี้มา ตาม code ที่ว่าไปเนาะ ซึ่งอันเนี้ย <laughs> ผมชอบมากเลยที่ทางตัวเกมเหมือนเขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วอะ คืออันเนี้ยมันรับได้ตั้งแต่ patch 3.4 เลยนะ ขวดเนี้ย คือเราได้ตั้งแต่ patch 3.4 เลยเว้ย อย่างที่คุณเห็นนะ มันเหลือ 219 วันนะ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะอยู่1ปีนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่1ปีเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไป จุดเดิมนะ เราจะวาร์ปไปใส่ code ครับ ว่าแต่มันคือแบบไหน นี่แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะ แล้วก็จะส่ง quest นะครับ ผมว่ามันก็แล feel น่ากลัวไปอีกแบบหนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ดีนะไม่ใช่เกมผี นะครับ เราก็จะคุยกับ ไลกัส แล้วก็ส่งมอบ สำหรับคนที่ไม่มีก็อย่าลืมใส่ code เอานะครับ กดปุ๊บ ไลกัสก็จะคุยกับเราเนาะ เงาของไลกัส โอ้ยเมาส์ผมเบิ่นว่ะ ผมไม่ชอบเลย เราก็จะได้ นี่มาครับผม รูปโปรไฟล์สุดสวยสุดเท่ของเรานะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นความรักของเสียงแมลง ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ <laughs> ของแมลงเนาะ แล้วก็ได้โปรไฟล์สวยๆมาครับ แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยของตกแต่งบ้านนะ แต่ว่าไปดูนะครับ เอ้ย เมื่อกี้ achievement ขึ้นนี่หว่า ผมลืมให้ดูเลย นี่ achievement นี่นะครับ นิทานสุดเก่าแก่ ค้นพบความลับของนอกเหนือตำนาน โอเคนะ เมื่อกี้เราได้ของตกแต่งมาเป็นอันนี้หรือเปล่า ผงใช่ไหม นี่ผงใช่นะ องค์ใช่ไหม หรือว่าอันนี้วะ <laughs> จำไม่ได้ว่ามันไม่มีประวัติให้เราดูด้วยนะประเด็นนี้ โอเคครับ ก็ยังไม่จบนะครับ ก็ยังมีเหมือน จะเรียกว่าไงดีเหมือน puzzle ให้เราแก้ปริศนาเล่นๆนะครับ ยังไม่หมดเนาะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆใส่ code อันนั้นไปแล้ว แล้วก็คุยกับไลกัสแล้วนะครับ แล้วก็ได้รูปโปรไฟล์มาแล้วเนาะ พร้อมกับผงห้องอาบน้ำนะ แค่เพื่อนๆว้ามาต่อที่ map นี้นะครับ นี่นะเมืองศักดิ์สิทธิ์นิรันดร์เนี่ย วาร์ปไปตรงนี้นะครับ หรือคือจุดที่เรามาทำ quest เก็บแมลงเนาะ ให้เพื่อนๆวาร์ปมานะ มันจะมี puzzle ให้เราแก้อยู่ครับผม แล้วเราก็จะได้ code ซึ่ง code ถ้าเราใส่ไปเราก็จะได้เพชรนะครับ นี่ ตอนแรกมันจะไม่มีใช่ไหมไอ้กระดานอะไรเนี่ย มันก็จะเป็น ผีเสื้อกระพริบกระพริบใช่ไหมตรงเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นกระดานพวกนี้ แต่อยู่ๆมันก็มีกระดานมาเนาะ แล้วก็มีแมลง ซึ่งมันจะมีวิธีการแก้อยู่นะ วิธีการแก้ puzzle คร่าวๆนะครับสำหรับใครที่แบบไม่อยากแก้ก็ดูที่ใต้ description ได้เลยนะ ผมก็จะใส่ code ไว้ให้ อยู่ดีนะครับ ไม่ต้องมาแก้เองก็ได้เนาะ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมใส่ไปหรือยังด้วยซ้ำอะ โอเคครับ ซึ่งในจอเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นตัวเลขกับตัวอักษรให้นะ ก็จะเป็นตัวเลข 1 2 3 ไล่ขึ้นไปจนสุดเนาะ แล้วก็ A B C ไล่ขึ้นไปจนสุดนะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็ลองสังเกตตรงแมลงเนาะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า แมลงเนี่ยมันจะมีการหันหัวลงกับหันหัวขึ้นนะ การหันหัวลงเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าใจว่ามันคือการ ถอยหลัง ก็คือถอยตัวอักษรไป1ตัวนะ ส่วนเดินหน้าเนี่ยไม่ได้หันหน้าขึ้นเนี่ยก็จะหมายถึงการ บวกนะครับผมเดินหน้าตัวอักษรไปนะ อย่างตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัว B ใช่ไหม หันหน้าลง อยู่ช่องหมายเลข1แปลว่าเราจะถอยหลังไป1ตัว อักษร ก็จากตัว B ถอยไป1ก็จะเป็น ตัว A นะครับ เราก็จะได้ตัว A เนาะ โอเค ส่วนที่เหลือนี่เพื่อนๆก็ลองแก้ดูก็ได้นะ แก้แบบขำๆก็ได้ ไม่ต้องไปซีเรียสครับผม ลองดูเนาะว่าจะได้เป็นคำว่าอะไร เดี๋ยวผมจะบอกต่อนะครับว่าเราจะให้เพื่อนๆได้ตัวอักษรมาแล้วเนี่ย ทั้งหมด5ตัวเนาะ ให้เพื่อนๆเอาตัวแรกเนี่ย เป็นตัวอักษรแรกเนาะ อันนี้จะเป็นตัว O ก็คือตรงเนี้ย เดินหน้าไม่ใช่เดินหน้าไปอีก8ช่องก็จะเป็นตัว O ถ้าผมจำได้นะเป็นตัว O คือผมไม่รู้อะช่องนี้เป็นอะไรตอนนี้ผมไม่ได้นับ แต่ในคลิปผมจะใส่ไว้ให้ไหม มันอะไรอะ A B C D E F G ไหม G เดินหน้าไป8ช่องเป็นตัว O ใช่ไหม หวังว่าผมจะไม่ตกอังกฤษนะ โอเคครับผม แล้วก็ใส่เรียงไปนะตัวนี้ตัวที่1 2 3 4 5เราก็จะได้ code มานะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำ time stamp ไว้นะ สำหรับใครที่อยากแก้ปัญหาก็ pause ไว้นะครับผม pause ไว้ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องไปฟัง code นะ ลองแก้ตัวเองก่อนนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ใน description เนี่ยผมจะใส่ code ไว้ลึกๆหน่อยนะ เผื่อใครแบบ ใส่ code อันแรกไงแล้วแบบว่าไปเห็นอะไรเงี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ code กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่ code กันเลยนะ สำหรับใครที่ไม่ได้แก้ code ก็ข้ามมาตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนใครอยากแก้ก็แนะนำว่าหยุดไว้ก่อนเนาะหยุดคลิปไว้ก่อนครับผม เผื่ออยากลองนะผมจะใส่ code แล้วนะ นะครับเราจากที่เราแก้รหัส puzzle ของมันมาเนี่ยเราจะได้คำว่าโอเมก้านะครับ เราจะได้คำว่าโอเมก้า แล้วก็ใส่ไปเลยครับผม โอเมก้าผมเขียนถูกไหมถูกแหละ ปุ๊บ แลก code สำเร็จนะครับ โอเคนะสำหรับใครที่ใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าจริงๆ code เนี้ยมันก็ <laughs> คือหลายๆแหล่ง ที่เขาแจก code อะเขาก็ใส่กันนะ มันก็มีนะครับผมมันก็มีแจกนะไม่ได้ไปต้องทำเองนะ แต่ผมคิดว่า code เนี้ยมันน่าจะอยู่ตลอด น่าจะเป็น code ที่แบบอยู่ถาวรนะ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับว่าคนที่ยังเล่นไม่ถึงแบบเนี้ย ใส่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้อันนี้ใครใส่ได้ก็บอกผมด้วยนะอยากรู้เหมือนกัน โอเคนี่ครับผมจะได้จดหมายมานะอยู่30วันเนี่ย30วันยังหรอเสียดายนะ เดี๋ยวผมถึงตัวแปรการทดลอง ประเทศดารากับปัญญาอะไรก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเขานะแล้วรู้สึกว่าคนที่ส่งมาเนี่ยก็จะไม่ใช่ ไลกัสด้วยนะ แล้วผมจะเป็น sender อีกคนนึงก็คือ sender เนี่ย sender อะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็มี8ร่างเนาะ8จิตใจใช่ไหมตามเนื้อเรื่องเนาะอันนี้จะเป็นคนอื่นนะครับ1ใน7ที่เหลือนะเพราะว่าไลกัส ไปแล้วนะครับผมเสียไปแล้วเนาะ นะครับเราจะได้เพชรมา60เม็ดแล้วก็นี่ครับผมสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนะ <laughs> เดี๋ยวผมกดรับมาเลย เฮ้ผมอยากให้มันอยู่ตลอดนะเนี่ยเสียดายมันทำได้ไหม มันจะทำไม่ได้นะน่าเสียดายนะครับสำหรับเนื้อหาตรงนี้เนาะ มันน่าจะอยู่ตลอดนะจริงๆ อยากเก็บไว้ดูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยย้อนไปดูคลิปเอาก็ได้ถ้าเกิดอยากอ่าน เดี๋ยวผมเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ Achievement ความลับ <laughs> ลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ Achievement นิทานสุดเก่าแก่นะครับแล้วก็ code ลับของไลกัสนะ นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย